สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยๆ ใช้งานหนึ่งคันนะครับ คันนี้ปีใหม่หน่อยนะครับ Chevrolet Cruze นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง หนึ่งจุดหก Auto น้ำมันล้วนนะครับ สภาพสวยๆ ใครกำลังหารุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยนะครับ คันนี้สวยและสมบูรณ์มากๆครับ ออปชั่นพอมีนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้เลยครับ สีสวยเงาฉ่ำนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่รังสิตนะครับ ย่านฟิวเจอร์รังสิตนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ อยู่ใกล้ไปดูรถนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับ ภายในงามมากๆนะครับ แบบนี้เลยครับ สีสวยเบาะหนังจากโรงงานนะครับ ใครที่ชอบ Chevrolet Cruze นะครับ ก็ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจเคยใช้งานหรือมีประสบการณ์ก็น่าจะถูกใจถูกทางนะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สมาชิกทุกท่าน ถ้าชอบเน้นโทรเจรจาไปดูรถนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็ได้ครับ เบาะข้างหลังนี้จะพับมาได้นะครับ ก็วางของใส่ของได้ประมาณหนึ่งนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ คันนี้เป็นมือที่สามแล้วนะครับ ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะครับ ใน Chevrolet Cruze Club นะครับ หรือใน Chevrolet Club ก็ได้นะครับ ไปดูการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ อะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งอู่เฉพาะอยู่ที่ไหนนะครับ เนื่องจากในส่วนของเชฟไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับ หลายๆคนที่เป็นกังวลก็อาจจะแบบเออไม่กล้าซื้อนะครับ แต่ต้องเทียบกับคุณภาพรถกับราคา แล้วก็ทรงกับออปชั่นแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางให้กับสมาชิกนะครับสำหรับคนที่ชอบพร้อมและเข้าใจนะครับ ลองไปศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับ ก็ยังมีคนใช้งานอยู่เยอะครับ รถซื้อง่ายขายคล่องครับ รุ่นนี้ราคาไม่แรงด้วยครับ ดีแล้วครับที่เชฟไม่อยู่ในเมืองไทยนะครับ ก็ได้ใช้รถปีใหม่ๆราคาเบาๆนะครับ เชฟยังอยู่รอบบ้านแล้วนะครับ ใกล้เคียงประเทศบ้านเรามีหมดครับ แค่บ้านเราไม่มีนะครับ อะไหล่ก็ยังมีนะครับ ในเชียงกงหรืออู่เฉพาะเขาก็สั่งอะไหล่เข้ามานะครับ แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วละครับ ลองชมดูได้นะครับ สวยสมบูรณ์ถูกใจหรือเปล่านะครับ หาไว้ใช้งานก็พอจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ เบาะหนังก็ดูสวยดีนะครับ แบบนี้เลย ลองชมดูรูปไปก่อนนะครับ ถ้าชอบถูกใจเน้นโทรเจรจานะครับ โทรตอนไหนก็ได้ครับ สำหรับคนขายคนนี้ก็พอจะคัดรถให้ได้นะครับ สวยๆอยู่ครับ ถ้าอยู่ใกล้นะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบและพร้อมจบจริงๆนะครับ ไม่อยากมาดูตัวนะครับ ก็ให้น้องเขาจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ตรวจสอบสภาพรถหน้าบ้านได้เลยนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ไปทดลองขับดูนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบเชฟโรเลตในราคาย่อมเยาได้รถคุณภาพนะครับ แต่ว่าก็จะมีจุกจิกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้หายากครับสำหรับอะไรนะครับ มีแน่นอน สวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับ ถ้าชอบเน้นไปดูรถทดลองขับนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ